ครับก็นี่สวัสดีนะครับก็ วันนี้ก็มีน้องเข้ามาใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับเมื่อวานสี่คนนะครับก็วันนี้ ชื่อน้องเต็งหนึ่งนะครับเต็งหนึ่งก็อยู่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับก็วันนี้ได้มา ฝึกซ้อมนะครับก็ สนามเรายังไม่ได้ถูกปิดนะครับเพราะว่าอบต.แล้วก็ทางนายกเขาให้ เราใส่แมสทุกคนในการอยู่ในสนามนะครับก็จะ ไม่มีการแพร่ระบาดอะไรทั้งสิ้นนะครับก็รบกวนวิดีโอนี้ด้วยนะครับว่าใครเห็นท่านใด ที่ชมอยู่นะครับก็สามารถ ให้บุตรหลานของท่านสนใจในการออกกำลังกายลดโทรศัพท์หน้าจอมือถือนะครับก็เป็นระยะได้นะครับช่วงนี้ก็เนี่ย มีน้องใหม่เข้ามาก็จะสอนไปเนี่ยนะครูฝึก ครูผู้ช่วยครูฝึกนะครับคือผู้ช่วยครูฝึกครูเบนซ์นะครับก็กำลังสอนน้องอยู่ ตอนนี้นะครับ
ไม่แต่ก่อนอะแต่ก่อนปสามมันสองเบาเขาถ่าย พี่ลิงกี่ตอน พี่ลิงกี่ตอน ไข่ ท้อง ตา หมอครับ หมอครับมีมีดไหมครับ มีดตัดคอก็ตายแล้ว ตัดคอก็ตายแล้วล่ะ
นี่นะครับก็ดูนะครับก็วิธีการน้องๆเล่นกันนะครับดูพี่โมถ้าพี่โมดูอยู่นะเดี๋ยวจะส่งคลิปให้พี่โมดูนะครับก็ดูน้องๆเล่นแล้วก็สนามนะครับตอนนี้ได้ทำการ อ่าทางนู้นนะครับทางที่อ่าผู้ช่วยครูเน็ตเวิร์ดนะฮะที่วิ่งเล่นอยู่ทางนู้นคือจะมีด่านลอดแล้วก็ด่านขึ้นทางด่วนนะครับที่บอกไปเมื่อกี้กับพี่โมนะครับ ถ้าผู้ปกครองสนใจถ้าอยากมาเล่นถ้าอยากให้ลูกบุตรหลานเล่นก็มีรองเท้าให้เช่านะครับชั่วโมงละห้าสิบ สองชั่วโมงแปดสิบนะครับ เปิดเวลาตั้งแต่สี่โมงถึงสองทุ่มครึ่งนะครับก็ เวลาทำการได้พอดีเลยก็อยากให้น้องออกกำลังกายฝึกฝนพัฒนาอยากให้ลูกบุตรหลานของท่านพัฒนาในการฝึกฝนนะครับก็ พาน้องมาได้นะครับบริเวณบ้านเอื้ออาทรนะครับบ้านเซิร์ดนะครับ สนามสนามบาสนะครับก็บริเวณนี้นะครับก็ใครอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้นะครับ สามารถไปสอนถึงที่บ้านหน้าบ้านผู้ปกครองของน้องได้เลยนะครับก็สามารถติดต่อทางครูบาสได้นะครับคือที่ศูนย์หกสามนะครับห้าสี่สองเก้าเจ็ดห้าสองนะครับคือครูบาสชลบุรีพนัสนิคมนะครับบ้านเอื้อ ถ้าอยาก ให้ผู้ปกครอง เห็นลูกว่าอยากพัฒนาทักษะในการเล่น ฝึกสมองแล้วก็ในการลดโทรศัพท์นะครับ ครูครูเชื่อเลยว่าหลายคนน้องๆ ผู้ปกครองบ่นมากเลยว่า ลูกของท่านติดโทรศัพท์มากใช่ไหมครับก็ถามว่าตอนนี้น้องๆในที่นี้นะครับก็สามารถลดเล่นโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์เล่นมือถือได้เยอะมากเลยก็เนี่ยสามารถเนี่ยเขาออกมาเล่น มีพัฒนาเขากำลังฝึกอันนี้เขาเพิ่งมาวันที่สองนะครับน้องเตียงหนึ่งเพิ่งมาวันที่สองเองนะครับเล่นได้ถึงขนาดไหนแล้วก็ดูนะครับเขาฝึกฝนได้มากเลย แล้วก็เดี๋ยวจะดูการวิ่งไปนะครับว่าเป็นแนวไหนนะครับก็เดี๋ยวดูกันเลยครับ เราก็จะวิ่งกันไปเรื่อยๆครับแนวนี้นะฮะ เห็นว่าเราจะวิ่งไปแนวนี้นะครับพี่โม ตรงนี้จะมีสองทางนะครับซ้ายกับขวานะครับเราไปทางขวาคือทางด่วนนะครับถ้าทางซ้ายจะเป็นลอด อ่าลอดใต้เชือกนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันว่า เดี๋ยวจะลอดให้ดูว่าไปแนวไหนนะฮะ ก็จะวิ่งตามลูกศรนะครับก็มีลูกศรที่พื้นให้ครับ ก็นี่มีคนบริจาคห่วงยางอะไรมาให้ก็เราจะวิ่งอ่าอันนี้ทางแยกนะฮะอันนี้จะลอดเชือกนะครับอ่าลอดเชือก ก็มีสองทาง น้องๆก็มีการฝึกฝนเยอะเลยวันนี้ อยากให้ผู้ปกครอง พาลูกบุตรหลานของท่านที่ยังไม่เป็นหรืออยากเก่ง อยากจะเป็นนักกีฬาอยากให้สุขภาพ ลูกของท่านแข็งแรงก็สามารถเชิญมาได้บริบริเวณสนามบาสบ้านเอื้ออาทรนะครับถ้า ผู้ปกครองไม่สะดวกหรือผู้ปกครองอยู่ไกลอยู่ อ่าคนละหมู่บ้านหรืออย่างเงี้ยครับก็สามารถติดต่อครูไปสอนหน้าบ้านได้นะครับ ก็ถามว่าราคาสอนชั่วโมงละเท่าไหร่ก็ชั่วโมงสองร้อยห้าสิบครับ ก็ถ้าสาม สามชั่วโมงก็ คิดแค่สองร้อยห้าสิบ ก็ก็ลองดูกันไปครับเพราะว่าผมสอนอยู่ประมาณนี้นะครับตั้งแต่ระยองมาแล้วครับก็ตอนนี้ที่นี่สอนฟรีครับที่นี่สอนฟรีไม่มีเสียค่าอะไรใดทั้งสิ้น สอนฟรีหมดทุกคน สอนให้น้องเป็นอยากให้น้องมันลดจากโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถ สามารถเราเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดจากครูบาสได้นะครับที่เบอร์ให้ไปเมื่อกี้นะครับก็จะย้ำให้อีกทีนะครับก็เบอร์ที่ติดต่อได้ก็คือศูนย์ หก สาม ห้า สี่ สอง เก้า เจ็ด ห้า สองนะครับก็คือครูบาสนะครับ ก็วันนี้ก็ดูน้องนะฮะน้องทุกคน หน้าตาสดชื่นกันเล่นกันวันนี้ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะ ขอเบรกไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวดูวิดีโอ ดูวิดีโอคลิปหน้านะครับวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย ครับเดี๋ยวดูต่อใครไปนะครับ